Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
สวัสดีครับ Motorsportlives TV พาทุกท่านมาติดตามผลการซ้อมในวันแรกของศึก MotoGP สนามที่ 16 ครับ เดินทางกันไปที่โมเตกิในประเทศญี่ปุ่นครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ผลการซ้อมในทุกรุ่นเลยมัดรวมกันไปครับ ในวันศุกร์ที่ญี่ปุ่นครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวันที่มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น ในรุ่น MotoGP ครับ การซ้อมอย่างเป็นทางการช่วง 60 นาทีในรอบ Practice ครับ มาดูรายละเอียดสนามก่อนครับ สนามนี้เป็นรายละเอียดสนามแบบเบรกหนักนะครับ หรือว่า Home of Braking Hard Braking นะครับ ระยะทางต่อรอบอยู่ที่ 4.8 กิโลเมตรนะครับ มี 14 โค้งกับสนามนี้ นี่ครับ All Time Lap Record เป็นของฮอเก้มาตินครับทำไว้ในปีที่แล้ว 1 นาที 43.198 ในขณะที่ Best Race Lap เป็นของแจ็คมิลเลอร์ครับในปี 2022 รายละเอียดของสนามครับ ค่อยๆ ไล่ดูไปทีละ sector ครับ นี่ครับ 6 โค้งซ้าย 8 โค้งขวาครับคุณผู้ชม โค้งซ้ายก็จะมีตามจุดดังภาพที่เห็นครับ นี่คือโค้งขวา จุดเบรกหนักหลายจุดเลยครับ โค้งขวา sector 1ครับ ตั้งแต่โค้ง 1 2 แล้วก็ 3 4 ครับ เบรกหนักๆ 2 จุดนะครับ โค้ง 1 แล้วก็โค้ง 3 จากนั้นมาดู sector ที่ 2 ครับ มาเบรกหนักอีกทีในโค้ง 5 ครับ แล้วก็เป็นโค้งความเร็วสูงที่โค้ง 6 แล้วก็ต่อเนื่องมาตรงนี้ครับ Flow State ครับ คล้ายๆ chicane ครับ โค้ง 7 8 แล้วก็ไปเบรกที่โค้ง 9 แล้วเบรกหนักสุดๆอีกครั้งหนึ่งที่โค้ง 10 ครับ sector สุดท้ายครับคุณผู้ชม ช่วงทางตรงที่ยาวที่สุดประมาณ 700 กว่าเมตรทำให้ความเร็วสูงสุดที่นี่ไม่ได้สูงมากนักแหละครับ มาเบรกหนักที่โค้ง 11 ครับ จากนั้นเปิดคันเร่งต่อมานะครับ เข้ามาสู่โค้ง 12 13 แล้วก็ 14 ซึ่งเป็น chicane สุดท้าย จุดที่เบรกหนักจริงๆแล้วครับ ทาง Brembo วัดมานะครับ ก็คือโค้ง 1 โค้ง 5 แล้วก็โค้ง 11 ครับ จุดที่รับทางตรง ยางใช้หนักที่สุดตรงโค้ง 11 ครับ สถานการณ์ในรอบ PR หรือว่ารอบ Practice ครับ เมฆค่อนข้างเยอะในช่วงเช้าเนี่ยความชื้นผิว track ค่อนข้างสูงเลยครับ แต่พอลงไปปุ๊บอุณหภูมิก็ค่อยๆที่จะร้อนขึ้นมาครับ track อยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส นี่คือตัวเลือกยางครับ หน้า soft medium hard ครับ หลังเป็น asymmetric ให้ soft กับ medium มา ยางฝนครับ แฟนๆของเปโก้ แฟนๆ MotoGP ครับนี่คือ แฟนของคู่พี่น้องเกรซินี่ครับ แฟนฟาบิโอโอ้โหแฟนเยอะจริงๆนี่แฟนพันธุ์แท้ครับ ของมาร์คมาเกส แหมใส่ชุดเดียวกันเลย นี่ครับ แฟนๆของเบบี้ชาร์คครับโอ้โหสนามนี้สีสันเยอะจริงๆครับนี่ครับเปโดรคอสตาหันไปมองเลย ครับออกมาซ้อมเป็นสนามเหย้าของ ยามาฮ่าแล้วก็ Honda ครับ ก่อนลงซ้อมในวันนี้นะครับก็มีข่าวใหญ่2ข่าวครับ ตัวของอพิเลียได้ ดึงตัวฟาบิโน่ครับสเตอร์ลาชินี่ครับเข้ามาเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคคนใหม่ ก็มีประสบการณ์มากับดูคาติแล้วก็ KTM มาครับ เช่นเดียวกับ Honda ครับไปดึงตัวผู้อำนวยการด้านเทคนิคของอพิเลียมาครับคนนี้ครับโรมาโน อัลเบเซียโนครับก็ต้องดูว่าจะมาทำงานพัฒนารถแข่ง RC 213V ได้ดีแค่ไหน ในขณะที่อัลเบโต พุชครับยังคงรับหน้าที่ team boss ของ Honda ต่อไปครับก็บอกว่านับตั้งแต่ปี 2025 ครับอัลเบเซียโนเนี่ยจะเข้ามารับหน้าที่เป็นผอ.ด้านเทคนิคครับก็จะทำงานร่วมกันกับคนนี้นะครับ ก็หวังว่าครับรถแข่งของ Honda นั้นจะยกระดับขึ้น หลุดไปก่อนออกุสโต เฟรนเดส นี่ครับแฟนๆของมาร์คมาเกสครับตัวน้อยฮะ โบกไม้โบกมือครับโอ้โหนี่ฮะปากไม่สิ้นกินน้ำนมของแท้ครับ จังหวะเปิดโค้งมาตรงนี้ของเปโดรคอสตา นี่เป็นทีมงานในฝั่งของแกสแคทเทคทรี หลุดลงไปตรงนี้ครับ ราอูเฟรนเดส นี่จังหวะของมาร์คมาเกสในการออกมาวิ่งครับ มาร์คออกมาวิ่งไม่บ่อยครับในขณะที่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งทางครับเอเนียบาสตินี่ไปล้มครับคุณผู้ชม พยายามที่จะกดเวลามากับยาง ที่ใส่ลงมาวิ่งครับดาวิเดทารัสซี่ดูเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับโค้ง 13 อิเนียบาสตินินี สนามที่แล้วก็พลาดล้มในการแข่งขันครับ ฟาบิโอกวาตาโร่ครับคุณผู้ชมนักแข่งจากยามาฮ่าครับและนี่คือ คนที่ถูกมองว่าจะเป็นแชมป์โลกในอนาคตได้ครับ เปโดร อคอสตาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในช่วง 8 นาทีสุดท้ายจากนั้นบัญญาย่าค่อยๆกดเวลาครับ มาตินขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนาที 43.568 เวลาที่เป็นสถิติที่นี่ก็เป็นของเขาแล้วครับฮอเก้มาตินขณะที่ฟาบิโอกวาตาโร่ช่วงท้ายลำบากเลยครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า grip หายไปไม่มี grip ไม่มีการยึดเกาะเลยเหมือนว่าขี่แค่เพียงล้อเดียวครับ ลงไปที่โค้ง 3 ครับน่าเสียดายสำหรับแจ็คมิลเลอร์กำลังทำเวลามา นี่ครับบาสเตนินี่ขึ้นมาอันดับ 2 ได้ในช่วงท้ายๆครับ กวาตาโร่ขึ้นมาอันดับ 10 ครับ top 10 แต่ไม่พอครับช่วงท้ายเนี่ยเวลากดกันหนักมาก แบรดบินเดอร์กับ KTM RC 16 ครับพุ่งขึ้นมาเป็นจ่าฝูง นี่ครับทีมงาน ของ KTM ที่มีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้าครับ กับทีมบอสใหม่ก็ดูมีความสดใสขึ้นมา ทาคากินาคากามิครับ home race ครั้งสุดท้ายในฐานะของ Official Rider ครับ ขึ้นมาอยู่ใน top 10 ได้ในช่วงท้ายๆซาโก้ล้มครับ teammate ของเขา ในขณะที่มาโก้เบเซคีทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเขาต้องเสียใจแล้วครับโดยเฉพาะแจ็คมิลเลอร์ เบียดขึ้นมาได้ครับโอ้โหแล้วนี่แฟนของเบเซคีที่ อยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงแฟนของทากะนาคากามิด้วยคือแฟนของทากะก็มาลุ้นกันครับเพราะนี่คือ home race ครั้งสุดท้ายของเขา ไม่สามารถผ่านเข้าสู่ Q2 แบบอัตโนมัติได้ครับโดนเฉือนไปนิดเดียว กวาตาโร่รถเสียครับคุณผู้ชม ช่วงที่หมดเวลาไปแล้ว มาดูเวลาแล้วก็อันดับจากการซ้อมในวันแรกครับในรอบ Practice Top 10 ครับคนที่ผ่านเข้าไปสู่ Q2 ก่อนมีดังนี้ครับแบรดบินเดอร์มาร์คมาเกสฮอกเก้มาตินนะครับเปโดคอสตาเอเนียบัสตินีมาริบิยาเลสครับตามด้วยฟรานเชสโกบัญญายาอเล็กมาเกสฟาบิโอดิทีอานันโตนิโอแล้วก็มาโกเบเซคี ดูคาติ7คันครับ KTM 2 คันแล้วก็อพิเลีย 1 คัน 11 เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับ 12 ทากะนาคากามิน่าเสียดายครับ 13 ฟรังโกมอบิเลลี่ 14 เป็นฟาบิโอ ควาตาโร 15 อเลช เอสบาการโรครับอันดับที่ 16 ก็คือโจอันเมีย 17 โยฮันซาโก้ครับ 18 ราอูเฟเนส 19 ออกุสโตเฟรนเดสครับข้างหลังมีอเล็กซ์ริน ลูก้ามารินี ลอเรนโซ ซาบาดอรีแล้วก็เรมี่ การ์เนอร์ มาดูรายละเอียดการวิ่งในรถแข่ง KTM ของแบรดบินเดอร์หน่อยครับวิ่งไป 5 run ครับ 3 run แรกใส่ hard soft มาเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่า track นั้นเย็นเลยทีเดียว ในขณะที่อีก 2 run ก็ใส่ hard soft เหมือนกัน การทำงานแปลกๆครับไม่แน่ครับอาจจะได้เห็นยาง soft ในการแข่งขันของ KTM ภายใต้การถือของแบรดครับทีนี้มาดูการวิ่งของมาร์คมาเกสหน่อย run แรกใส่ hard medium ออกมาวิ่งครับ run ที่2 hard soft 3ก็ hard soft run ที่ 4 และ 5 ใช้ hard soft เหมือนกันครับคุณผู้ชม การวิ่งของมาร์คฮอกเก้มาตินครับ run แรกใช้ hard soft ใหม่มาเลยครับต่อด้วย hard soft เก่าใน run 2 run 3ใส่ hard soft ใหม่ออกมา run สุดท้ายครับ run ที่ 4 ก็ใส่ hard soft เก่าวิ่งครับ ส่วนเปโดอาคอสตาครับ hard soft ในช่วง 3 run แรกแล้วก็ hard soft อีกครับใน run สุดท้าย แล้วก็เป็น เวลาที่ทำให้เขาขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ครับของวันแรก ทีนี้มาดูครับรายละเอียดในการวิ่ง best sector ครับ Sector 1เป็นมาร์คมาเกสครับเร็วที่สุดตามด้วยอคอสตาแล้วก็มาติน sector ที่ 2 เป็นแบรดบินเดอร์ฟรานเชสโกบัญญายาฮอกเก้มาตินครับ sector ที่ 3 บัญญายามาเกสมาติน sector สุดท้ายครับอคอสตาครับจุดเด่นเรื่องการเบรกจริงๆครับอคอสตาบินเดอร์แล้วก็ต่อด้วยเอเนลปาซินี รวม Ideal Lap Time ครับนาที 43.209 ครับเร็วกว่า Fastest Lap ในวันแรก ของ แบรดบินเดอร์อยู่ 0.227 วินาที นี่ครับ ถ้ามาดูแล้วเนี่ย GP 23 Sector 1 นะครับ KTM Sector 2 นะครับ Sector 3 เป็น GP 24 ครับดูคาติ แล้วก็ Sector สุดท้ายเป็น KTM สลับกันครึ่งๆครับ นี่คือรายละเอียดในการวิ่งในรุ่น MotoGP ครับ ทีนี้ไปต่อใน Moto2 เลยครับ Moto2 สนามนี้น่าเสียดายก้องสมเกียรติจันทราลงแข่งขันไม่ได้ครับคุณผู้ชม อาการบาดเจ็บจากการที่โดนเฟมินดาวเดเก ชนเข้าที่ขาขวาในการแข่งขันรอบแรกที่มานาดิก้าครับทำให้ต้องถอนตัวไป คร่าวๆคือพัก 3 สัปดาห์ครับลุ้นว่าจะหายทันการแข่งขันที่ ออสเตรเลียหรือไม่ครับแต่คาดการณ์กันว่าที่ไทยน่าจะได้ลงแน่นอน นี่ครับ ฝนตกบางๆครับคุณผู้ชมในรุ่น Moto2 ไอโอกุระครับลุ้นแชมป์โลกครับนักแข่งเจ้าถิ่น ออกมาแล้วแอรอนคาเนตครับชนะในสนามที่ผ่านมานี่ครับธงฝน ตกบางๆครับ แอรอนเองทำสมาธิอยู่หลุดออกไปตรงนี้ของอัลเบิร์ตอาเรนาสโค้ง 11 เฟมินอัลเดเกครับคุณผู้ชมในการซ้อมก็มีล้มมาครับ คนที่เป็นต้นเหตุแล้วครับให้ก้องสมเกียรตินั้นไม่สามารถแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้ครับเฟมิน ปีหน้าขึ้น MotoGP กับ เกรซินี่นะครับนี่ครับเวลาค่อยๆกดมา วันนี้คนที่ผลงานดีจริงๆก็ต้องยกให้คนนี้แหละครับก็คือฟิลิปซาลาช ยกระดับขึ้นมาได้ดีมากเช่นเดียวกับมาร์กอส รามิเรสนี่ครับซาลาช เร็วจริงๆครับ มาร์กอส รามิเรสก็ผลงานดีโอกุระก็ไม่เลวครับ ค่อยๆยกระดับขึ้นมาได้ดีครับ ยืนพื้นอยู่ใน top 5 top 4 ตลอดครับไอโอกุระมีอีซานเกลไรคนหนึ่งที่ดูดีขึ้นมาในสนามนี้ ล้มไปตรงนี้ของซันต้าฟาเนโกเบิร์กครับ นักแข่งดัชอายุมุซาสกิก็ล้ม นักแข่งญี่ปุ่นครับเจคดิกสันครับเวลาในช่วงแรกไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่ใน top 10 ได้ คะแนนอยู่อันดับ 2 ครับคุณผู้ชม ไอโอกุระ คู่แข่งของเขาก็คือคนนี้แหละครับเซอร์จิโอกาเซีย ผลงานยังไม่ดีขึ้นมาเลยครับกาเซีย และพอจบการซ้อมในรอบ practice 1 ครับฟิลิปซาลัชเร็วที่สุดเลยครับทำลายสถิติเดิมของก้องสมเกียรติด้วยนาที 49.716 ครับตามด้วย ไอรอนคาเนตครับห่างกันแค่เพียง 0.046 อันดับที่ 3 มาร์กอสเมเรสครับอันดับ 4 ไอโอกุระอันดับ 5 เป็นอีซันเกรา 6 เป็นเดนิสซอนจูครับอันดับที่ 7 คือเฟมินาเนเก อันดับที่ 8 เจ็คดิกสันครับคุณผู้ชม 9 โจโรเบิร์ต 10 เป็นโทนี่อโบลิโน 11 ดิโอโกโมเรล่าครับต่อด้วย 12 เชเลซิโนวีเอติ อันดับ 13 เป็นอลอนโซโลเปส 14 อัลเบิร์ตอารีนาสครับ 15 ซอนตาฟาเนกูเบิร์ก อันดับที่ 16 มาริโอกอนซาเรสครับอันดับที่ 17 เป็นเซอร์จิโอกาเซีย 18 แบร์รี่บัลเตอร์สครับอันดับที่ 19 เดนิสฟอเจียครับ 20 ดารินบินเดอร์ 21 เซนาเอเจียสครับแล้วก็ต่อตรงนี้ตั้งแต่ 22 ไปถึง 25 ครับเจ้าเมมาเซียอายุมุซาซากิ เจเรมี่โอโคบา แล้วก็ดานิเอลมุนยอช มาริโออาจีอยู่อันดับที่ 26 ครับ teammate ของกล้องลงขี่โดดเดี่ยวครับสนามนี้ 27 เป็นชาเบียติกาส 28 อเล็กเอสกรีนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยชาบี้คาเดลุส นั่นก็เป็นผลการซ้อมในรุ่น Moto2 ครับเร็วสุดๆก็คือคนนี้ครับฟิลิปซาลัชนักบิดเช็คครับ ทีนี้มาต่อในรุ่น Moto3 ครับคุณผู้ชม Moto3 ก้องธนกรบัวศรีก็มีอาการบาดเจ็บไหล่ขวาหลุดครับแต่ว่าทำเวลาได้ดีพอสมควรเลยครับ ผลการซ้อมใน Practice 1 เป็นอีบันออโตล่าครับเร็วที่สุด ตามด้วยอังเกลปิเกราสแล้วก็ดาบิดอลอนโซครับ อันดับที่4เรลซูเอยามานากะอันดับ 5 เป็นทัตสุกิซูซูกิครับ 6 โจเคลโซ 7 ดาบิดอามันซ่านะครับอันดับที่ 8 เป็นของอาเดียนเฟรนันเดส 9 คอลินไวเยอร์ครับอันดับ 10 มาเตโอเบอร์เตลลี่ อันดับที่ 11 โฮเซ่อันโตนิโอรูเอดาครับ 12 ฟิลิปโปฟาริโอรี 13 แดเนียลโฮกันโดครับ 14 ลูก้าลูเนตตา นี่คือกลุ่มที่ยืนพื้นรอครับแต่ก็ยังต้องรอลุ้นกับการลงซ้อมในรอบ practice 2เพื่อหา combine ครับ 15 ดานิเอลมุนยอส 16 เป็นเซฟานโนเนป้าครับอันดับที่ 17 ไทโยฟูรุสโตะนักแข่งเจ้าถิ่นยังไม่ดีครับวันแรก 18 นิโคล่าคาราโร่ครับอันดับที่ 19 ซอนออดเดน อันดับ 20 ครับต่อมาตรงนี้เป็นโจเอสเตบันครับต่อด้วยชาบี้ซูรูโตซ่า 21 กองไทยกรบัวศรีวันนี้ก็ถือว่าไม่เลวครับจบอันดับที่ 22 ตามผู้นำอยู่ 2.1 ครับเวลาที่ทำได้คือ1นาที 57.724 23 ยาคอบโรสโตน 24 เป็นริคาโดรอสซี่ครับ 25 โนเดตไวเลอร์แล้วก็ปิดท้ายอันดับที่ 26 ก็คือ เรวากามัตสึ ลงแข่งด้วยสิทธิ์ wild card แล้วครับสนามนี้ นี่คือคนที่เร็วที่สุดครับ อีบัน ออโตล่าครับพร้อมกับการสร้างสถิติใหม่ครับสถิติเดิมเป็นของเจาเม่มาเซียครับนาที 56.148 แล้ววันนี้ครับเขาเร็วที่สุดแล้วก็ทำลายสถิติด้วยครับก็คืออีบัน ออโตล่านาที 55.550 การแข่งขันในศึก Japanese Grand Prix ครับคุณผู้ชม ในวันเสาร์ก็จะเป็นการแข่งขันในรอบ Tissot Sprint แล้วก็มี qualify นะครับ Tissot Sprint จะแข่งในเวลา 13 นาฬิกาตรงก็ติดตามกันดูนะครับส่วนการแข่งขันในรอบ main Grand Prix จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ Moto3 9 นาฬิกาตรงครับ Moto2 10 นาฬิกา15 นาทีแล้วก็ปิดท้ายด้วย MotoGP ครับ เที่ยงตรงมาลุ้นกันดูครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับชมคลิปจบฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยตอนนี้ผมเก่ากิติโยพรหมหงษ์และก็ทีมงาน Motorsport Live ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ